สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ SCCTV และอยู่กับเกมเศรษฐีนั่นเองจะเอ็กโคทำไม โอเคนะฮะ วันนี้นะฮะมีอีเวนต์ใหม่นะฮะประจำวันที่ เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 16 นะฮะ 16 ก็แย่ละ 22 นะฮะ วันที่ 22 มีนาคม 2559 นะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้ครับผม ซึ่งมีหมวกในตำนานมาใหม่นะฮะ ซึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียว โดยวิธีได้หมวกนั้นนะฮะ เดี๋ยวอ่านอีเวนต์กันก่อนเลยนะครับผม อันตัวแรกเลย หมวกนักแข่งในตำนาน S นะฮะ คุมต่อ 47% นะ S 47 เลยนะฮะ S บวกนี่ 50% นะครับผม วิธีหาหมวกนะฮะ อันดับแรกก็คือ สะสม GA ครบ 30 ชิ้นนะฮะ เราแลกหมวกไปเลยนะฮะ อันดับวิธีที่2ก็คือเอาจี้เครื่องหมายคำถามนะฮะ S บวก up 7 เอ้ย S บวกก็แย่ A บวกนะฮะ up 7 แล้วก็รวมกับ A บวกอะไรก็ได้ up 7 นะฮะ ก็จะสุ่ม 3 อันนะฮะ แล้วก็รวมรูบี้คริสตัลนะฮะ ลุ้นรับหมวกในตำนานนะฮะ ที่เครื่องหมายคำถามบวกรูบี้คริสตัลนะฮะ แล้วก็ 4 สุ่มหาได้ด้วยนะครับผม S ได้ 100 เมตร S บวกได้ 200 เมตรนะครับ ของรางวัลจะถูกส่งไปวันที่ 29 นะครับผมตรง เอ้ย 29 ก็แย่ละ 25 นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกซื้อเพชรต่างๆนานานะฮะ แล้วก็เล่นก็รับเพชร 10 เม็ดนะฮะ ครั้ง 2 ได้ 20,000 ทอง อะไรก็อะไรก็ไปดูกันนะฮะ A ถึง S อัพ A เวล 7 ได้แสงสว่าง A อัพ A บวกเวล 7 ได้แสงสว่าง A บวก อัพ S อะไรก็ได้สูงสุดรับแสงสว่างเหนือธรรมชาตินะ แสงที่ทำให้ S เป็น S บวกนั่นเองนะฮะ พูดงงขออภัยนะฮะ ได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับผม โอเค โอ้โห หมวกมันโคตรมันจะเท่ นี่ฮะ มันรวมกับรูบี้คริสตัลนี่มันได้ เขาเรียกว่าอะไร สุ่ม3อย่างนะครับผม ซึ่งผมต้องการแค่2อย่างนี้นะฮะ ก็คือหมวกในตำนานอันใหม่ แล้วก็ แบบแปลนนะครับผม เพราะบินโดดผมมีแล้ว ไปกันเลย เราลองเปิดจี้ข้างล่างที่เราเก็บไว้ก่อนเนี่ย ที่ผมเก็บไว้ก่อน A บวกถึง S ครับ ได้จี้ข้างล่าง S อะไรก็ได้นะฮะ จะได้ อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราอ่านอีเวนต์ต่อก่อน ได้ S อะไรก็ได้ ได้อะไรเอ่ย โอ้ ตัวสุ่มข้างล่าง A ถึง S มีโอกาสได้เครื่องหมายคำถามนะครับผม แล้วก็ได้ GS อะไรก็ได้จะได้คือเครื่องถาม <laughs> จะได้ G เครื่องหมายคำถามเกรด A นะฮะ แล้วก็ B บวก B จะมีโอกาสนะฮะ มีโอกาสนะฮะ ไม่ใช่ได้ 100% ซึ่งน่าจะได้ยากพอสมควร แล้วก็พวกชนะ victory นะฮะ triple ได้ตัวสุ่ม A ถึง S นะฮะ ไลน์ได้เครื่องหมายคำถาม A นะฮะ ทัวซึมได้เครื่องหมายคำถาม A เช่นกัน A level 7 บวก A อะไรก็ได้ level 7 ได้ G ไหม โอ้อันนี้คือ fix เลยนะฮะ โอเค A level 7 บวก A อะไรก็ได้นะฮะ มีโอกาสได้เครื่องหมายคำถาม A บวกหรือ Ruby Crystal A บวกนะฮะ นอกจากนี้ยังโอกาสหา G 2นี้ได้จาก A บวก A โอ้ อ๋อกล่องพวก A ถึง S แล้วก็ A บวกถึง S ก็ได้นะฮะ แลกเปลี่ยนที่อีเวนต์เมนู เราไปดูที่อีเวนต์เมนูกันเลยครับผม ว้าว สุดยอด โห นี่แยกเป็นแบบ มีแยกให้เลยครับผมว่าอยากได้ออฟไหนนี่แลกเอาเลย โหข้อเด็ดเป็นจะเทพ 13% เองเหรอ โอ้โห มีในอำเภอครับ อันนี้ โหถ้าแยกเป็นออฟอย่างนี้นี่โคตร double จะดี โห20 อัน แต่ผมอยากได้ออฟในอำเภอมากเลย <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเปิดกล่องต่อกันเลยนะครับผมเราใช้เทคนิคเปิดกล่องนะฮะเทคนิคเปิดกล่องเครื่องรางได้หลายๆอันพร้อมกัน ลูกบาศก์เปิดพอดีเลย <laughs> นับเป็นเรื่องที่ดีนะจังหวะนี้ ตรงนี้ครับปึ๊บ เปิดตั้งแต่อันแรกเลยครับ ป๊าบ ชุบ ยาวๆครับอีเวนต์นี้น่าจะผมดองกล่องไอ้พวกนี้ไว้เยอะ หากล่อง A บวกเลยเนาะ กล่อง A บวก ผมไม่ค่อยมีกล่อง S เลยจาก A ถึง S A ไปถึง S ไปเลย ได้ยากน่าจะได้ยากพอสมควรมั้ง โห S อีก A บวกอีกแล้วอ่ะ โอ้โห น่าจะหนักเอาการนะฮะเนี่ย โอ้ยขยายที่เก็บเลยแล้วกันโอ้โหแพงแพง มาเต็มอะไรตอนนี้เดี๋ยวลูกเก็บลูกบาศก์ไปเปิดก่อน เดี๋ยวอัพแสงสว่างรอเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะอีเวนจี้นี่ผมอยากจะรีออฟอันนี้มากเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อัพแสงสว่างรอเลยแล้วกัน แสงสว่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพิ่มโอกาสด้วยนะเนี่ยเอ้า กดไม่โดน โอเค เออัพเลย ขึ้นเลยแรก โหแตก คือเจอ คือสัก4ก็ยังดี3ก็ยังดี โหไม่เป็นไรครับผม เราอัพอีกเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า <laughs> เราต้องเปิดยาวๆอยู่แล้ว3อันติดให้หมดเถอะ เฮ้ยยังได้อยู่ เฮ้ยโอ้โห โอเค นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราต้องอัพ G A บวกอะไรก็ได้ไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่เราต้องอัพ G A บวกอะไรก็ได้รอนะฮะ อ่ะ เขาเรียกว่า อัพ G A บวกอะไรก็ได้ปุ๊บ ปั๊บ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  โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ โอเค โอเค ยังไง แตกหมดเลยเหรอ โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่เป็นไรฮะถือเป็นการเคลียร์จี้นะฮะ ขึ้นให้หน่อยขึ้นยัง อีก เป็นร้อนในนะฮะสาธยายมากไม่ได้ แตกหมด5อัน ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ตอนนี้มันต้องขึ้นแล้ว3อันเอง อีก2อัน โห อันนี้ เยี่ยม เอา B 2อันน่าจะขึ้นมั้ง เยี่ยมเลยฮะจังหวะนี้ โอเคเรา อัปเดตให้นางกันเลย ฟืบ อ่ะ โอเค ไปครับไปเปิดจี้ต่อไปเปิดลูกบาศก์กันนิดนึง ฟึบ เรารอเปิดของขวัญตรงนี้ครับอ่ะเรียบร้อย เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนกล่อง A ถึง S เรามาเข้าเกมเดี๋ยวเปิดกล่อง A ถึง S ก่อน ไปไล่เปิดตั้งแต่อันท้ายเลยแล้วกัน เฮ้ยมัน นี่ตรงนี้ตรงนี้ โห โคตรเดี๋ยวมันจะดวงดี โอ้โห ไม่ได้ S เลยเหรอ โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่ได้ S เลยเหรอ นั่นไงยังไม่ได้เลย โห ตายแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ ตายแล้ว GM เล่นเราแล้วไง ได้ซะหน่อย แต่ว่ารู้ได้ไงเมื่อกี้ชื่อผมมันกระพริบกระพริบนิดนึง อ่ะเขาเรียกว่าจิตสัมผัสนะฮะ มา A บวก3กล่อง กล่องแรกก็เฟลแล้ว ไม่เป็นไรครับเก็บ A บวกเอาไว้ครับผม ยัง <laughs> โอ้โหโคตรเดบิลจะดวงดี ประชดนะเนี่ย ยัง ไม่ได้ว่ะ อ๋อนี่เปิดผิดกล่อง เอ้า A บวกถึง S ก็ได้เครื่องหมายคำถามได้เหรอ A บวกจะได้เครื่องหมายคำถาม A คืออะไร มันฟิกไว้อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวมีกล่อง A บวกอีกป่ะนี่ไง อ้าวได้เครื่องหมายคำถามอีกแล้ว เปิดกล่อง A บวกจะได้เครื่องหมายคำถาม A อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ GM มันแจกอย่างนี้นี่เอง เข้าใจละ เข้าใจละ โอเคเปิดกล่อง A กันยาวๆครับผมจังหวะนี้ อ่ะเปิดอีนี่ด้วย คือได้เครื่องหมายคำถามแล้วชื่อไม่ขึ้นด้วยนะโคตรเดี๋ยวมันจะลุ้น เฮ้ยนั่นไง มือมันเร็วเกินนะเกมนี้ผมมือเป็นคนมือเร็ว10 เม็ดชั้นไม่นะ โอเคไอพวกนี้เพิ่งไปเปิดครับ A ถึง S ก่อน อือหือ โอ้โห3 อันแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะผมไปใช้คะแนนลัคกี้ก่อน ต้อง10เลยเหรอ หู10แล้วมันไม่มีโอกาสได้ด้วย ใช้3ไปก่อนแล้วกัน ไม่อยากใช้10อะคือผมเปิดมาไงแล้วแบบ มันต้องแบบมีอีเวนต์อะไรที่มันมีโอกาสได้อันนี้มันไม่มีไอเนี้ยขึ้นมันแสดงว่ามันไม่มีโอกาสได้นะฮะ โอเค แล้วสุ่มเอาจาก50 เม็ดอะ ลองมาทุกอย่างเลยครับวันนี้ เดี๋ยวดูซิมีโอกาสได้หรือไม่ โห โอกาสได้ โอกาสได้ โอเคครับเดี๋ยวอัพเครื่องหมายคำถามกันก่อนเลย แล้วต้องอัพให้เป็น A บวกด้วยแหละ แล้วต้องอัพให้เป็น A บวกด้วยแหละ จัดไป 60% ขึ้นสัก5 อันเลยได้ป่ะแบบ นั่นแหละ เฮ้ย โอ้โหอะไรเยอะ หูแตกรัวๆ 60% ครับคุณผู้ชมครับ60% จริงป่ะวันเนี้ยนั่นยังอีก <laughs> วันนี้มันวันอะไรอ่ะ หู งงมาก ต้องขึ้นอย่างนี้ดิ แล้วแบบต้องเอาเครื่องหมายคำถาม A รวม A อีกใช่ไหม จัดไป หูอีเวนต์ยากมากเหมือนกันนะอีเวนต์นี้ ขึ้นหมดเลยได้ไหมขึ้นแบบหมดเลย หูอันแรกมาก็รับรองได้เลย อันที่สองมายิ่งรับรองเข้าไปใหญ่ อย่างเงี้ย โอเค3อันขอบคุณพระเจ้า โอเคอันนี้ยัง easy อยู่ easy บอกเลย อ่ะ A 2อัน โห ไม่เป็นไรครับอัพ A สูงสุดมาได้จี้แสงสว่าง A มานะฮะ ซึ่งทำให้เราไม่เปลืองจี้มหาศาลจนเกินไป จะต้องอัพ A บวกอีก เยี่ยมเลย <laughs> วันนี้ หู 30% โห 30% 60แล้วสามารถ โห ยังแตกอีก โอ้โห <laughs> ยากมากเหมือนกันนะครับอีเวนต์นี้โอเคมารีวิวกันคร่าวๆนะฮะ สำหรับอีเวนต์นี้ ก็ถือว่าได้ยากอยู่นะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวแต่คนดวงดีมันก็ คนดวงดียังไงเขาก็ได้นะแต่วันนี้ผมดวงไม่ดีนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวได้จี้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวจี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะมารีวิวจี้ใหม่กันให้ได้เลยนะถ้าหาไม่ได้ก็จะหามาให้ได้นะฮะเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมผิดหวังนะฮะโอ้โหพูดซะหล่ออ่ะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์ and Subscribe นะฮะเพื่อติดตามคลิปความเจ๊งของผมอีกนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เป็นร้อนในนะฮะเดี๋ยวใกล้จะหายแล้วนะฮะ โอเคเจอปืนนะผม อ้าวปุ่ม